นะคะ มูลค่าก็อยู่ประมาณสัก100 บาทหรือ 100 บาทนะคะ ผัดกะเพราสูตรนี้แซ่บบอกได้เลยว่าแน่นๆสมุนไพร ด้วยพริกไทยดำ ของป้าเกศก็จะมีอยู่หลักๆนะจ๊ะ กินแล้วได้แรงจ้ะ มีประโยชน์จากพริกไทยดำ กะเพรามาจากสวนลุงรักนะจ๊ะกะเพรามาจากสวนลุงรักจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่ากระเทียม หรือว่าการิกนั่นแหละจ้ะ อันนี้ small chili ด้วยจ้ะ บักพริกขี้หนูนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้บักพริกแห้งจ้าพี่น้องจ๋าบักพริกแห้งจ้ะพริกแห้งจ้ะ บักพริกแห้งจ้ะ อันภาษาเยอรมันป้าเกศก็ลืมไปแล้วจ้ะมาปวงอยู่กับอันนี่ลาย เขาสิเอิ้นบักพริกแห้งนี่ Trocken Chili บ่น้อจ้ะพี่น้องจ้ะหัวใจหลักก็คือผงนัวจ้ะ น้ำตาล อันนี้อย่างน้อป้าเกศลืมนะจ้ะซอยบอกป้าเกศแน่ปวงหลายจ้ะอีหลีจ้ะโอ้ my god หน่อไม้ดองจ้ะ อันนี้ฮอทดอก ถึงมันจะขึ้นราคาแต่ป้าเกศก็กินได้ทั่วบ้านนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะทอดให้หลานไปแล้วจ้ะ7 ชิ้น อันนี้จะนำเสนอจ้ะ ลูกชิ้นจ้ะลูกชิ้นหมูจ้ะ จาก35 บาทขึ้นมา45 บาทจ้ะพี่น้องจ้ะ ขาดเสียเสียไม่ได้นะจ๊ะ นี่ค่ะ ซีอิ๊วหวานจ้ะซีอิ๊วดึกวันดามจ้ะน้ำปลา น้ำมันจ้ะพี่น้องจ๋า ต่อไปป้าเกศก็จะ มาหั่นจ้ะพี่น้องจ๋ามาหั่น ถ้ามันบ่หั่นก็คือสิผัดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ป้าเกศก็จะมาหั่นฮอทดอก หมูยอ แล้วก็จะมาตำเครื่องแกงจ้ะเฮ้ย my god my Buddha ไปอีกแล้วจ้ะพี่น้องป้องไป กลับมากลับมาเกศสุรางป้าเกศเถาแล้วกลับมา ตำจ้ะตำจ้ะ ตำพริกเพื่อจะผัดกะเพราจ้ะโอ้ยจ้ะพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า นี่แหละเดี๋ยวป้าเกศจะ อันพูดจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามีอยู่มือนึงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ป้าเกศก็ได้รับโทรศัพท์จ้ะพี่น้องจ๋าหลายปีที่ดักมาแล้วเด้อจ้ะ อัน มีอันมาซิดาโทรมาจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นว่า ฮัลโหล เพิ่นสิบอกว่า Hello how are you แต่ว่าลิ้นเพิ่นเร็วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า หมายความว่าลิ้นเข้าเร็วนะจ๊ะ Hello how are you ว่าซั่น ป้าเกต เว้าเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ป้าเกตสิบอกว่า เขาบอกว่า how are you น่ะป้าเกตเข้าใจความหมายว่า Who is you ว่าซั่นป้าเกตเข้าใจว่าจังซี่ป้าเกตบ่เข้าใจเท่าไหร่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอาจจะสับสนนะจ้ะมาเว้าขำๆจ้ะ ให้คลายเครียดจ้ะ Who is you เพิ่นสิป้าเกตคิดจังซี่พี่น้อง บัดนี้ป้าเกตก็เลยตอบไปทันควันเลย Who is me ว่าซั่น ป๊าดมาเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าคอยละขำเจ้าของหลาย ป๊าดจะคือมาป่วงขนาดนี้ อันป้าเกตว่านะ Who is me ว่าซั่น ถามเจ้าของว่า ตัวเองคือใครเจ้าแม่นผู้ใดว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละมันป่วงหลาย สมัยก่อนบ่ทันได้อันนั้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไปเรียนเว้าซื่อๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ่ทันได้ศัพท์นะจ๊ะพี่น้องจ๋าบัดนี้ป้าเกตสิมาบอกด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าฟังซะก่อนจ้ะ แฮ่งเฒ่า แฮ่งต้องฟังจ้ะพี่น้องจ๋า อันเขาว่า Hello how are you ว่าซั่นป๊าดป้าเกตพูดน่ะไปแล้วซ้ำอีกเด้อจ้ากออีกก่อนจ้ะ คิดว่า Who is you ว่าซั่นโอ้ยเป็นจั่งใสล่ะพี่น้อง Who is me ว่าซั่น โตเจ้าของคือไผ ป่วงบ่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเอ้าส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าคำ ใส่ไป ใส่ไป กระเทียมทำง่ายๆจ้ะใส่ไปอย่างนี้ละจ้า ดัดปวงอีกแล้วจ้ะลืมไปจ้ะพริกไทยมันยังอยู่ข้างล่างจ้ะพี่น้องจ๋า Slowly slowly เกศสุราง จะได้ความหอมจากพริกไทยเด้อจ้า สามบ้านแปดบ้านก็จะมาถามป้าเกตทำไร โทรศัพท์ก็สีห้างอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า หอม หอมพริกไทย ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไปเพื่อความอร่อยนัวใส่ไป ใส่ไป ใส่ไป อย่ากระเด็น ไม่ใช่แม่ออกนะจ้าออกจ้า เห็นไหมจ้าเห็นบ่จ้า ถึงพริกมันจะติดมามั่งก็ไม่พลื้อจ้าไม่พลื้อร้อยร้อยร้อย ร้อยลายแดงอกนี่ ส่วนมากอะจริงๆแล้วว่าป้าเกตอะ พี่น้องท่านใดเข้ามาชมก็ อย่าขามโฆษณาป้าเกตเด้อเหลือโตนป้าเกตเนี่ยเด้อจ้าใส่พริกที่เราตำไว้จ้าไฟอ่อน ไฟอ่อนจ้าผ่อนไฟจ้า นี่จ้า อย่างนี้นะเต้อจ้า เห็นไหมคะเนี่ย100 บาทจ้า100 บาท จัดไปเร่งไฟ ปึ๊บปึ๊บ โคเลสักหน่อย กระทะกับกระทะใบเดิมด้วยจ้าโทรศัพท์กับสีห้างแล้ว เร่งไฟสักนิดนะจ๊ะ ไปจ้าประมาณเอาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ป้าเกดจะใส่1 2 3 บวงน้อยๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใส่มากนัวมากแซ่บมาก ใส่น้อยนัวน้อยแซ่บน้อย ใส่มาก ล่วงมากลนหลายจ้าพี่น้องจ๋า ต่อไป ดีแก๊สสักหน่อยก่อนจ้า น้ำปลาจ้าใส่ไปก่อนว้ายลมเสียงลม ใส่ไปก่อนจ้าเดี๋ยวคืนไม่ได้นะจ้า3 บวกน้อยๆไม่เต็มดี น้ำตาลช้อนครึ่งจ้ะ อันนี้รสใครรสใครรสเจ้าเด้อจ้า แล้วแต่บ้านนะจ๊ะเพราะของป้าเกดนี่ถ้าผัดกะเพราทั้งแซ่บ จะออกหวานหน่อยๆ พริกไทยกระเด็นเส้นสร้าง หลายรอบนะจ๊ะเพราะว่าป้าเกดไม่ได้ต้มนะจ๊ะ ต่อไปก็ โอเร ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  อันนี้ไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ เอามาจากสวนลุงรักจ้า ฟังนะจ๊ะไม่ใช่รอเรือนะจ๊ะ รอลิงจ้า เอามาจากสวนลุงรักเด้อจ้า โอ้ my god ลืมไปโฟกัสจริงๆจ้ะ เสียงลูกชายอาบน้ำในห้องน้ำเด้อจ้า ต้องไม่โฟกัสจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า ให้ล้นออกมันนอกจอเลยจ้ะมันหอมอีหลีจ้ะข้าวหอมอีหลีข้าวหอมจริงๆจ้ะ หอมมากๆจ้ะ นี่จ้ะหน่อไม้ดองจ้ะ หน่อไม้ดองหอมจริงๆจ้ะ หิวจ้ะหิวเข่าเลยจ้ะพี่น้องจ๋า รสชาติแบบเข้มข้นจ้ะพี่น้องจ๋า รับรองได้สูตรนี้ ผัดลูกชิ้นหมูจ้ะ ผัดลูกชิ้นหมู นะคะใส่จ้า ผัดลูกชิ้นหมู อุ้ยมาว่าใส่หูข่อย ผัดลูกชิ้นหมูใส่หน่อไม้ดองจ้ะนี่หน่อไม้ดองนะจ้า อย่าคิดว่าเป็นแนวอื่นนะจ้า แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าหอมห่วยๆจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ฮอทดอกจ้ะ ดีปีมาเป็นสวนจ้ะพี่น้องจ๋า อร่อย บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆจ้ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์จ้ะ ป้าเกดไม่มีอะไรมากจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม